สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์น้ำนะคะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรานะคะเดี๋ยวน้ำจะพามารู้จักลูกค้าที่น่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อหนุ่ยค่ะ
พี่หนุ่ยวันนี้พี่หนุ่ยมาดูรถอะไรเอ่ย
โตโยต้าวีโวค่ะ
โอเค พี่เดินทางมาจากที่ไหนคะพี่
จังหวัดปทุมค่ะ
แล้วขออนุญาตถามนิดนึงว่าลูกค้ารู้จักโตโต้คาร์ของเราได้ยังไงคะ
เพื่อนแนะนำมาค่ะ
ได้ค่ะ ทีนี้ถ้ามีโอกาสภายภาคหน้าพี่จะแนะนำเพื่อนๆมาออกรถกับทางโตโต้คาร์ของเราไหมคะ
แนะนำแน่นอนค่ะ
ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวน้ำนะคะ จะให้ลูกค้านะคะ ช่วยรีวิวนิดนึงว่าโตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่า
โตโยต้า
แล้วก็เซลเช็คกับเซลน้ำดูแลพี่ดีหรือเปล่า
เซลเช็คดูแลดีค่ะ
โอเคค่ะ โอเคเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า พี่หนุ่ยนะคะ จะให้โตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่านะคะ เซลเช็คและเซลน้ำดูแลดีหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่กดเยี่ยมให้หน่อยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่หนุ่ยนะคะ จะให้เซลเช็คและเซลน้ำนะคะ เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่าเรานับ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ เยี่ยมค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
พี่หนุ่ยพอดีเดี๋ยวสักครู่นะคะ
อ๋อ
ทางน้ำนะคะ เป็นตัวแทนโตโต้คาร์ของเรานะคะ ขอให้พี่หนุ่ยรับรถคันนี้ไปแล้วนะคะรวยๆเฮงๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ